คลั่งรักไม่แผ่ว ตงตง ให้ของขวัญวันเกิดเบส 3 ชิ้น แต่แค่ชิ้นแรกก็หวานเยิ้ม สมฉายาพ่อหนุ่มคลั่งรักจริงๆ สำหรับนักร้อง นักแสดงหนุ่มตงตง ที่ตั้งแต่เปิดตัวว่าศึกษาดูใจกับแฟนสาวรุ่นน้อง เบสรักวนี ลูกสาวของนักมวยชื่อดัง สมรักคำสิงห์ ทั้งคู่ก็สาดความหวานใส่กันไม่ยั้ง และดูแลฝ่ายหญิงอย่างดี จนแฟนคลับยกตำแหน่งว่าที่ลูกเขยบ้านคำสิงห์ให้เรียบร้อยและล่าสุดวันที่ 27 พฤษภาคม 64 ตรงกับวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 21 ปีของสาวเบส งานนี้หวานใจหนุ่มไม่พลาดเสิร์ฟความหวานแบบฟินๆ ด้วยการลงคลิปขณะอยู่ในรถกัน2ต่อ2 จับมือและร้องเพลงด้วยกันอย่างน่ารัก พร้อมแคปชั่นอวยพรวันเกิดยาวเหยียดว่า Happy Birthday นะคุณหนู พี่ขอให้หนูมีความสุขมากๆ ขอให้หนูสมหวังในทุกๆสิ่ง ขอให้หนูประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง ขอให้ช่อง YouTube ของหนูมีคนดูเยอะๆ และมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะๆ ขอให้หนูมีแต่คนรักเพิ่มขึ้น พี่รู้ว่า YouTube คือสิ่งที่หนูรักที่สุด ตั้งใจทำออกมาให้ดี พี่จะคอย support หนูอยู่ข้างๆนะ อยากให้หนูรู้เอาไว้ ไม่ว่าจะเวลาที่หนูต้องการหรือไม่ต้องการ ไม่ว่าจะมองซ้ายหรือมองขวา หนูจะเห็นพี่คนนี้ยืนอยู่เสมอ ขอบคุณที่ให้โอกาสพี่ในวันแรก ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ พี่ดีใจและมีความสุขมากๆ และพี่ก็อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไป ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามา พี่อยากให้เราผ่านมันไปด้วยกันให้ได้ ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่พี่อยากจะบอกและอยากที่จะทำให้หนู รอพี่ก่อนนะ สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณหนู และพี่มีของขวัญให้หนู3ชิ้นนะ ชิ้นแรกนี้ พี่รู้ว่าศิลปินที่หนูชื่นชอบที่สุดคือใคร หวังว่าหนูจะชอบนะ หลังจากนั้นได้ลงคลิปหนุ่มกะลาศิลปินในดวงใจของสาวเบส ที่อัดคลิปร้องเพลง เธอเป็นแฟนฉันแล้วมามอบให้ พร้อมทั้งอวยพรวันเกิดส่งถึงแฟนสาวด้วยเช่นกัน จนเจ้าของวันเกิดดีใจหนักมาก เข้ามาคอมเมนต์ว่า หูยพี่น่ารักอ่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ทำให้หนูขนาดนี้ หนูดีใจมากๆเลย ขอบคุณพี่หนุ่มกะลาด้วยนะคะ หนูชอบฟังเพลงพี่มากๆค่ะ ดีใจอ่ะ หนูขอบคุณพี่ตรงจริงๆนะ หนูไม่รู้จะพูดคำไหนเลย หนูขอให้พี่อยู่ข้างๆหนูแบบนี้ไปนานๆนะคะ ห้ามไปไหนนะ หนูรักพี่นะคะเรียกว่างานนี้ตำแหน่งว่าที่ลูกเขยคงไม่ไกลเกินเอื้อม ส่วนของขวัญอีก2ชิ้นที่ว่านั้นจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนก็คงต้องรอลุ้นกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ